รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องราวของเด็กหนุ่มมหาวิทยาลัย ผู้ปลดหนี้ สิบเจ็ด ล้านให้กับครอบครัวได้ในเวลาเพียงปีครึ่ง ติดตามได้ที่ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจวันนี้
ตอนนั้นเป็นหนี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณสามห้าล้านนะครับ เราก็ชวนเพื่อนมา
ผีถ้วยแก้ว
มาเล่นผีถ้วยแก้วด้วยกัน
เล่น ผีเหรียญครับพวกเพื่อนกลัวผีเลยว่าเฮ้ยเนี่ยมีพระหลวงพ่อแปะหลวงพ่อแดงเอาเปล่าเนี่ยให้เช่า ไอ้เนี่ยไม่อยากได้เงินแม่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้ขอน้ำแม่เนี่ยอาทิตย์ละสิบโหลขึ้นไปขายเพื่อนที่กรุงเทพ
เพชรบุรีที่กรุงเทพ
แป๊บเดียวมีเอเย่นเจ็ดสิบคนครับตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ขายได้วันละสองร้อยโหลถึงวันละสามร้อยโหลครับ
สามพันหกร้อย ขวด
ครับ
ต่อ
ต่อวันครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมสิริทองร่มโพค่ะ
ผมสรกล อดุลยานนท์ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ
และวันนี้เรายังอยู่กับยอดนักสู้แห่ง JM Cuisine ค่ะ พี่ไอซ์ธีรศานต์ สหัสสพาศน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่เรียนจบที่สวนกุหลาบทำธุรกิจในโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับจบม
ครับ
หก นี่ไอซ์มีเงินเก็บเท่าไหร่
ตอนนั้นม หก เงินเก็บไม่มีเลยครับ
อ้าว
เพราะว่าแม่ไปกู้ดอกร้อยละยี่สิบมาไปกู้ดอกร้อยละสิบมา
อ๋อมาลงทุน
มาเอามาทำนู่นทำนี่เพื่อว่ามันจะมีรายได้แต่สุดท้ายไปเอาเงินมาแสนนึงครับโดนหักดอกเลยก็ได้เงินมาแปดหมื่น
ครับ สองหมื่น อืม
แล้วเขามาเก็บรายวันตกวันละพันร้อยวัน
โอ้โหไม่เหลือ
อื้อหือโหดมาก
คือมันก็ไม่เหลือครับคือก็พอที่จะใช้ชีวิตมาอยู่ได้ส่วนหนึ่ง
ครับ คือเงินเงินที่ไอซ์ส่งกลับไปก็คือเงินไปตัดพวกนี้เป็นส่วนใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ครับครับเพราะเห็นแม่ ตรงนั้นไม่ไหวอะครับ
ครับ
ชีวิตมันต้องอยู่คือเราไม่ได้กล้าคิดว่าเดือนหน้ามันจะเป็นไงแต่วันนี้ต้องรอดก่อนครับ
อืม
เราขอให้มีลมหายใจเพื่อต่อไปถึงวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตื่นมาค่อยว่ากันใหม่ค่อยเริ่มทำกันใหม่
อืม จากวันนั้นปั๊บเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมฮะ
เข้ามหาลัยครับ
ไอซ์ไอซ์เรียนที่ไหนนะครับ
ไอเรียนที่ศิลปากรครับที่เพชรบุรีครับ
ครับ ครับ
พอดีมหาลัยศิลปากรมาเปิดตรงวิทยาเขตชะอำซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านจากเมื่อก่อนเราอยู่ในกรุงเทพไปเรียนมหาลัยเปิดใหม่ซึ่งอยู่แวดล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำ
ครับ ครับ
ทำให้เรามีเวลาว่างมากขึ้นเราก็เข้าห้องสมุดอ่านหนังสือเช้ายันเย็น
ครับ
มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ตรงนั้น
อืมอืมสวนกุหลาบ
เรียนอยู่ที่สวนเนี่ยตกเทอมละ หนึ่งพัน บาทครับมาเรียนที่ศิลปากรตกเทอมละ สามหมื่น
ครับ
คือเรา
ปัญหาอยู่แล้วสิคะพี่
ครับอันนี้มันก็เริ่มเป็นปัญหาชีวิตครับทางครีมเขาอยู่ที่กรุงเทพคือเขาก็ดูแล
ธุรกิจได้อยู่แล้วอืม
ชีวิตเขาได้ แต่ว่าครั้งนี้ครีมมีภาระเพิ่มมากขึ้นที่ต้องหาเงินเอามาส่งให้ผมเรียนที่เพชรบุรี
อื
โอ
ตอนนั้นอายุความมันก็ครบครบใกล้สิบปีที่โดนบังคับคดีที่โดน
้
อ๋อ
ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยต้องไปขึ้นศาลกับป้าคือบ่อยมากก็ไปคุยกับแบงค์ค่าเทอมเทอมละสามหมื่นคือผมไม่มีเงินผมก็เริ่มขายไส้กรอกชีส
บ่อยมาก
ซี พี ในหอครับสามชิ้นยี่สิบแล้วเราก็ซื้อซอสมาใส่เอาไมโครเวฟมา
อืมอืม อืม
เวฟให้อย่างเงี้ยครับ
ก็หารายได้อีกทางหนึ่ง
ก็หารายได้แต่ว่าไม่พอก็เริ่มขายโคลาในหอตอนแรกพวกเพื่อนมันอยากกินเป๊ปซี่แต่ว่าถ้าเป๊ปซี่เนี่ยคือมันต้องคืนขวดคือมันต้องมาจำขวด
ครับ
ค่ะ
แล้วเป๊ปซี่สมัยนั้นขวดละแปดบาทต้นทุนรับมามันเจ็ดบาทคือเราได้กำไรบาทเดียวถ้าขวดหายเราเข้าเนื้อ
อืม ครับ
ก็เลยไปหาน้ำที่ใกล้เคียงแบบ
เป๊ป
อ่าแป๊บซี่
เป๊ปซี่
ซี่
มากที่สุด
ก็คือกระทิงแดงครับโคโคลา
โคล่าอ๋อ
อันนี้คือเขาขายพร้อมขวดต้นทุนรับมาขวดละสี่บาทห้าบาทแต่เราขายสิบบาท
อืม
โอ้โห
เราไม่ต้องคืนขวดก็เลยเอากระทิงแดงมาขาย
ซึ่งตอนนั้นไม่เขาไม่มีทางเลือกมีอย่างเดียวคือต้องตอนเวลานั้นเด็กหอ
ใช่ครับก็คือ เวลานั้นก็ต้องมากินของที่เราคนเดียวคือเราก็ผูกขาดในหอใช่ไหมครับ
ครับ
คือเราก็มีเงินส่วนหนึ่งแต่เงินมันไม่พอมันไม่พอมาจ่ายค่าเทอมก็ยืมเงินเพื่อนจนเราเกรงใจเพื่อนนะครับว่าแบบ
ครับ
เพื่อนมันก็ไม่ได้มีอาใช่ครับ
ไม่ได้รวยขนาดนั้นอืม
ค่ะ
คือเรายืมมาสองเทอมครับเปิดร้านสามทุ่มปิดร้านเนี่ยตีห้า
อืม
ครับ
คือร้านเนี่ยคือ
ในห้อง
ห้อง
ในห้อง
ที่หอ
พี่ใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
ครับผม
อืม
ซึ่งก็ขายก็แป๊บเดียวอะครับก็มีเงินมาคืนเงินเพื่อนที่เคยยืมมาทั้งหมดได้อย่างรวดเร็วแล้วไปเอาเงินมาจ่ายค่าเทอมได้
เด็กวัยรุ่นก็ไม่ได้ อืม ครับ
ก็ขายได้ประมาณเทอมกว่า
อืม
ครับมหาลัยก็จับเพราะมันผิดมันก็ผิดระเบียบหอแต่ซึ่งตอนนั้นคือทางเราไม่มีทางเลือกนะครับ
มันเป็นระเบียบหอ ครับ
คือเราต้องขอเอาตัวรอด
อืม เป็นความจำเป็นนะ
อืม
ครับ
พี่
แต่ว่าคือตอนเราไปทำเรื่องขอ ทุนมหาลัยคือเขาเนี่ยก็ดูว่าที่บ้านเราเป็นธุรกิจที่บ้านเราดูเหมือนว่าจะมีเงินเพราะเห็นเราแต่งตัว
อืม อืม อืมอืมอืม
เรียบร้อยแต่ว่าการที่คุณไม่มีเงินแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องทำตัวให้ที่คนอื่นดูสงสารคุณ
อืม อืม
เพราะจริงๆชีวิตมันไม่มีใคร
อืม
ฉันอืม
สงสาร มันมีนะแต่คน
ต้องสู้
ครับ
นี่คือหลักที่คิดของไอซ์เลย
ครับเพราะผมอ่านคอลัมน์ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจของพี่ตุ้มนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
พี่ไอเป็นแฟนหนังสือพี่ตุ้มนะคะ
เป็นแฟนพี่ตุ้มตั้งแต่ม ห้าครับแต่ว่าเราไม่ต้องบอกแต่เราต้องบอกตัวเลขอายุ
อุ้ย อย่าบอกอย่าบอกค่ะว่าตั้งแต่ตอนไหนค่ะ
ในคอลัมน์พี่ตุ้มก็จะมีเขียนเรื่องพวกนี้อยู่ครับจะเป็นประโยคพวกนี้ครับว่าแบบพี่ตุ้มเขียนถึงทางคุณอนันต์
อืม อืม อาสวะ
สว
อาสวะ
โภคิน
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 ซึ่งทางคุณอนันต์ก็ยังพูดเนี่ยประโยคนี้อยู่ซึ่งผมจำได้ขึ้นใจก็คือ
ประโยคนั้นคือ
คือมันเป็นความเชื่อที่ผิด
อืม อืม
ที่ถ้าเราแย่คือเราต้องให้คนอื่นมามา
มาสงสารเราไม่ใช่
มาเนี่ยปลอบเราครับแต่เราต้องสร้างความเข้มแข็งเราต้องทำให้ตัวพร้อมรับกับโอกาสที่เข้ามา
อืม แล้วไอซ์สร้างโอกาสอะไรจาก ช่วงเวลาที่ตอนเป็นนักศึกษาบ้าง
ครับ
น้ำยังขายอีกไหม
ตอนนั้นน้ำเนี่ยก็ขายได้เรื่อยๆครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งแต่ว่าตอนที่เรียนอยู่มหาลัยเนี่ยคือพอดีผมเรียนอยู่ที่สวนกุหลาบวิทยาลัยผม
ครับ
คือทางผมเนี่ยจะมีรุ่นพี่เยอะอยู่มหาลัยนู้นมหาลัยนี้คือตอนพวกเพื่อนเนี่ยเขาจะมารับน้องที่เพชรบุรีเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ค่ะ
คือทางเขาจะโทรหาเรา
ค่ะ
เพราะเขาเนี่ยจะไปติดต่อโรงแรมแต่โรงแรมลดให้นิดเดียวแต่ถ้าโทรหาไอซ์คือไอซ์จะลดให้เพิ่มเพราะผมก็
อืม อืม สนิทรู้จักพวกนี้อยู่แล้ว
เพราะผมก็เคยไปส่งของ
เป็นเหมือนเจ้าถิ่นนะ
แล้วเสร็จแล้วตอนที่เขาจะไปลงร้านเนี่ยขนมหม้อแกงที่ร้านไหนปุ๊บ
อืม ครับ
คือทางผมก็จะโทรบอกเนี่ยเจ้าของร้านพี่
อันนี้เพื่อนผมนะ
เพื่อนผมมาเนี่ยจุฬามาจากคณะนี้นะ ทางเนี่ยเจ้าของร้านก็ให้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนเป็นเพื่อนของไอซ์ตอนที่จ่ายเงินคือพวกแบบ
ไอซ์
connection ผมก็ขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับแบบตอนมาจ่ายเงินที่ร้านเนี่ยขนมหม้อแกงว่าเป็นเพื่อนไอซ์แล้วได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์
กลาย
ปัจจุบันยังใช้ได้ไหมคะ
ถูกไหมครับ
กลายเป็นขาใหญ่
เดี๋ยวมีใครบ้าง
ครับ
คือคนนี้เขาชอบคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้ไอ้ต้องขาใหญ่แน่เลยในเพชรบุรีครับ
ครับ แล้วคือจริงๆร้านน้ำตรงนั้นเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นการดึงลูกค้ามาให้เขาเพราะผมเนี่ยไปส่ง
น้ำอยู่แล้ว
ส่งน้ำเอาให้เขาแล้วทำให้ผมเนี่ยสามารถจะไปเจรจาได้กับเนี่ยที่ร้านนะว่าพี่ถ้าน้ำเนี่ยผมขอยี่ห้อผมยี่ห้อเดียว
อืม
ครับก็
พี่ผูกขาดทุกที่เลยนะคะพี่ฟังมาตั้งแต่อยู่ในหอ
ครับ
อยู่โรงเรียนสวนกุหลาบ อยู่มหาลัย
ครับ
พี่ผูกขาดในเพชรบุรีด้วย
ก็คือตอนที่มาตรงนี้ปุ๊บมันคือมันทำให้เป็นช่องทางที่เราได้รู้จักแบบคือถึงแม้ว่าเราจะเรียนอยู่ที่เพชรบุรีครับ
ครับแต่เราก็รู้จากเพื่อนที่เรียนอยู่ในมหาลัย
แต่เราก็รู้จักเพื่อนที่มหาลัยจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรวิศวะเพราะพวกนี้มารับน้องกันสามวันคือผมก็ไปอยู่ด้วยสามวันเขาก็สั่งน้ำผมไปเลี้ยงสามวันอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
มันก็แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันทำให้เป็นโอกาสทำให้เรามีเพื่อนเยอะมาก
ครับ
แล้วตอนระหว่างที่เรียนมหาลัยคือเด็กๆเราไปฝึกงานใช่ไหมครับแต่ว่าผมเนี่ยก็รู้ว่าถ้าผมเรียนจบมหาลัยแล้วเนี่ยผมจะไม่มีเวลาฝึกงาน
ครับ อืมอืม
เพราะผมต้องกลับมาทำที่บ้านทันที
ครับ
ครับก็เลยระหว่างนั้นผมเลยฝึกงานเนี่ยปีหนึ่งคือปีหนึ่งผมอยากรู้ว่าคนที่คนที่มาเพชรบุรี อยากให้นึกถึงชื่อไอซ์อยากให้นึกถึงชื่อครีมเนี่ยมันต้องเป็นเจ้าของธุรกิจอะไร
ค่ะ
คือผมเห็นชัดเจนเลยคือโรงแรมครับ
อืม ครับ
ตอนผมออกแบบมาตอนอยู่อเมริกาเอามาให้ป๊าดูผมโดนป๊าด่ายับเลยครับ
ทำไมครับ
ว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเราขายของกินแต่ทำไมต้องมาใช้สีดำ
สีดำอืม
เราอยู่จังหวัดเพชรบุรีจะมีใครอ่านออกเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
เครื่องดิจิตอลมัลติฟังก์ชันจากโคนิกามิโนตา
ผมอยากรู้ว่าคนที่คนที่มาเพชรบุรี อยากให้นึกถึงชื่อไอซ์อยากให้นึกถึงชื่อครีมเนี่ยมันต้องเป็นเจ้าของธุรกิจอะไร
ค่ะ
คือผมเห็นชัดเจนเลยคือโรงแรมครับ
อืม อืม
ก็เลยเนี่ยผมงั้นก็เริ่มไปฝึกงานโรงแรม
ครับ
เพราะจะไปดูระบบการจัดการโรงแรม manage group ทัวร์อาหารห้องพักการเข้าเก็บเตียงทำความสะอาดต้อนรับลูกค้าการดีลฝ่ายเซลล์ฝ่าย marketing ผมให้ฝึกงานระดับกลางก่อนแล้วตอนปิดเทอมใหญ่ผมก็มาฝึกงานโรงแรม chain ใหญ่ที่แบบเป็น chain ฝรั่งเข้ามาแต่ผมเนี่ยจะเขียนเนี่ยจดหมายไปหาเนี่ยเจ้าของโรงแรมเองว่าผมเรียนอยู่ที่นี่ผมขอเข้าไปฝึกโดยที่ผมจะไม่ขอรับเงินแต่ผมอยากเข้าไปเรียนรู้
อืม อืม ครับ
ครับตอนเรียนปีหนึ่งขึ้นมาปีสองปุ๊บผมก็เห็นคนผมก็นั่งเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันทุกหน้ารู้
ครับ
ค่ะ
ฉบับเนี่ยผมก็เห็นคนที่มีคนที่เขาจะมีรายได้เนี่ยเขาก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเสมอ
อืม
ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็มี section ธุรกิจเฉพาะเลยคือพวกการลงทุนในหุ้นอะไรเงี้ยครับคือผมก็อยากรู้ว่าคนจนเล่นหวยแต่คนรวยเล่นหุ้น
ครับ เล่นหุ้นอ่า
ผมก็อยากหุ้นมันคืออะไรแล้วผมไม่มีเงินผมจะเล่นได้ไง
อืม
ผมว่าพอดีผมก็เขียนเนี่ยจดหมายไปขอฝึกงานที่ตลาดหลักทรัพย์
หลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์เหรอคะ
ครับตอนนั้นเนี่ยทางคุณโต้งเขาเป็น
ต้องกิติรัตน์ณระนองเป็นผู้จัดการตลาดทรัพย์
ใช่ครับตอนนั้น สมัยนั้นนะครับผมคือทางผมก็เขียนจดหมายไปขอฝึกก็ไปฝึกงานตอนช่วงปิดเทอมเล็กตอนปิดเทอมใหญ่ผมก็อยากรู้เรื่องหุ้นแบบเฉพาะเจาะจงผมก็มาอบรมหลัก
ครับ หลักสูตร
สูตรนิฟครับซึ่งเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ครับ
อืม
ค่ะ
ก็ทำให้เจอมุมมองตรงนี้มันก็สะสมอยู่ในพอร์ตเราตอนขึ้นปี สามปุ๊บตอนนั้นเราทำน้ำผลไม้
ครับ
ตัวน้ำผลไม้เราก็โดนคนต่อรองราคาเราตลอดตอนที่เราเอาไปเสนอแปดบาททุกคนก็ต่อเหลือเจ็ดบาท
ครับ
เราเนี่ยอยากรู้ว่าการที่เราจะได้พื้นที่ขายของเนี่ยคือเราจะทำไงตอนนั้นทางคุณแดงลัคนา
ครับ
นะวิโรจน์เนี่ยท่านเนี่ยเป็นคนดูแลกูเม่มาร์เก็ต
อืมของเดอะมอลล์
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับเดอะมอลล์ทางผมก็เคยไปอ่านเจอบทเนี่ยสัมภาษณ์ของท่าน
ค่ะ
ครับ
ผมเนี่ยก็เขียนจดหมายไปแนะนำตัวครับว่าผมตอนผมอ่านแนวคิดแล้วผมเนี่ยประทับใจแล้วผมอยากเรียนรู้งานจากท่านแล้วทางท่านก็เรียกผมไปดูตัวแล้วแล้ว
อืม ครับ
โอ
ท่านแล้วทางท่านเนี่ยถามผมว่าผมอยากผมอยากเนี่ยฝึกงานด้านไหน
้
อืม
แล้วทางผมก็ตอบว่าเดี๋ยวผมอยากตามท่านสักช่วงต้นๆเพราะผมเนี่ยไม่รู้อะไรเลย
ครับ
ตอนที่ไปฝึกงานใกล้ๆท่านอาทิตย์หนึ่งปุ๊บผมก็ขอย้ายไปอยู่แผนกดูแลแบบโบรชัวร์ที่ลงหนังสือพิมพ์ของเนี่ยพารากอนเดอะมอลล์
อืมอืม
ค่ะ
ทำให้เราเห็นวิธีการออกแบบที่แตกต่างมาอยู่ฝ่าย in-house ออกแบบ
อืมอืม
ไปดูแลที่ฝ่ายบัตรเครดิต ทางห้างต้องทำงานร่วมกับบัตรเครดิตที่ออกโปรโมชั่นทำให้เราเห็นวิธีการคิดครับ
ค่ะ
ผมฝึกงานตรงนี้อาทิตย์นึงผมเพราะเวลาเหลือน้อยผมก็อยากดูแลเรื่องจัดหาร้านที่เข้าห้างว่าเขาจะต่อรองเปอร์เซ็นต์จี
อืม
พี
ค่ะ
ยังไง rate เนี่ยจริงๆเท่าไหร่เพราะถ้าเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยติดต่อเองคือเราโดนฟันหัวแตกแน่นอนใช่ไหมครับแต่แต่ว่าถ้าเรามาทำงานคือเราเนี่ยจะรู้เลยว่า
อืม อืม
rate จริงๆที่เขาจะให้ได้เท่าไหร่แล้วเราควรที่จะเตรียมความพร้อมยังไงบ้างจะได้เนี่ยเอาเข้ามาคุยทีเดียวแล้วจบ ผมว่าไปดูแลฝ่ายจัดหาศูนย์อาหารของที่พารากอนครับ
ครับ
ทำให้เราเข้าใจมุมมองวิธีคิดถึงแม้เราจะอยู่แบรนด์ท้องถิ่นแต่เรา
นี่นี่คือตอนสมัยเรียนอยู่ใช่ไหม
สมัยเรียนมหาลัยแล้วเราทำตอนช่วงปิดเทอมครับ
โอ้โห
ตอนปิดเทอมมินไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เลยอะ
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
โอ้ทำไมพี่เก่งขนาดนี้
<laughs> ช่วยอะไรไม่ได้แล้วเวลาย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว
ครับ
ตอนนั้นคือช่วงเวลาที่สี่ปีคือสั่งสมความรู้เหล่านี้ไว้
สั่งครับผม
แต่ในมุมของธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยเราขยายอะไรมันต่อไปหรือเปล่า
ครับ จากที่เรียนจบนะครับคือผมว่าไปอเมริกาไปดูเทรนของการออกแบบแล้วตอนกลับมาเมืองไทยปุ๊บ ผมมีเวลาอีกปีครึ่งที่บ้านจะโดนบังคับคดี
อืม
อ๋อ
ไอ้ที่โดนยึดก็โดนยึดไปเกือบหมดแล้วแต่ตอนนี้มันเหลือสองจุดหลักก็คือที่บ้านกับของที่โรงงาน
ครับ
ค่ะ
ถ้าสองจุดนี้โดนยึดคือเรา
จบเลย
ไม่มีที่อยู่คือเราไม่ต้องทำอะไรกันแล้วครับ
อืม อืม
ก็ตอนอยู่อเมริกาแล้วออกแบบฉลากขึ้นมาออกแบบ
แล้วทำไมไปอเมริกา
คือพอดีผมไม่อ่านประวัติดรสมคิดตุสีพิทักษ์ครับพอดีดรสมคิดเขาเรียนจบ
ครับ แล้วสมคิด เคลล็อก
แคลล็อก
เคลล็อก
อ๋อ
แล้วผมเนี่ยก็อยากเรียนเคลล็อกมากแต่ว่าคือผมไม่มีเงินที่จะไปเรียนผมอังกฤษผมพูดไม่ได้แต่
อ๋อ
อืมอืม
ผมอ่านได้เพราะผมพูดติดอ่างทำให้ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ค่ะ
อืม
เพราะอังกฤษมันพูดเร็วใช่ไหมครับผมก็เลยขอเนี่ยโอกาสสักครั้งในชีวิตที่ผมเนี่ยจะขอเนี่ยไปเหยียบเคลล็อก
ครับ มหาลัย มหาลัยที่ตัวเองอยาก
คือเหมือนตามรอยนะพี่เนาะ
ครับ
อืมอยากไป
อยากไปเพราะผมไปอ่านในข้างในเนี่ยประวัติท่านครับ
ครับ
ผมว่าสักครั้งในชีวิตถึงผมไม่ยังไม่ได้เรียนอ่ะแต่ขอขอให้ผมไปเหยียบเนี่ยเป็นมัดจำก่อนถ้าผมได้มายังไงครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาให้ได้
อืม
กลับมาเราก็โอเคเราก็มาทำน้ำผลไม้แต่ตลาดน้ำผลไม้ตอนเราเอาไปเสนอเนี่ยคือเราจะโดนต่อราคาตลอดเวลา
อืม
ต่อราคาคือเราบอกแปดเขาต่อเหลือเจ็ด
อืม
ค่ะ
เพราะเขาไม่เชื่อในของของเราครับ
อืมแล้วทำไงขยายตลาดเพิ่ม
ก็เลย ก็เลยทำผมว่าออกแบบแพ็กเกจใหม่จากที่
ให้สวยขึ้น
อ๋อเปลี่ยนแพคเกจจิ้ง
ครับ ครับแต่น้ำเดิมขวดเดิมนะครับแค่เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยสติกเกอร์อย่างเดียวครับ
เปลี่ยนแพคเกจจิ้งเฉยๆเออ
จากเมื่อก่อนมันต้องเขียนฝรั่งต้องมีรูปฝรั่งต้องมีชื่อแบรนด์ใหญ่ๆ แต่ครั้งนี้ผมก็ใช้เป็นลาย polka dot แล้วใช้เนี่ยเป็นสีเล่าเรื่องแทนน้ำ อย่างฝรั่งสีเขียวอย่างน้ำ
เขียว
อ๋อก็เป็นพอกระดอดสีเขียวอ่า
อย่างน้ำส้มสีส้มอย่างมะพร้าวสีขาว แล้วผมก็ทำแล้วผมก็ออกแบบเป็นภาษาเนี้ยอังกฤษตัวบางๆตัวโลโก้ผมก็ใช้เป็นสีดำ
ครับ
ตอนผมออกแบบมาตอนอยู่อเมริกาเอามาให้ป๊าดูผมโดนป๊าด่ายับเลยครับ
ทำไมครับ
ว่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเราขายของกินแต่ทำไมต้องมาใช้สีดำ
สีดำอืม
เราอยู่จังหวัดเพชรบุรีจะมีใครอ่านออกเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
อ่า
คือแบบคือมันขัดแย้งในความเป็นจริงแต่เรารู้สึกว่าขวดมันถือแล้วมันเท่ครับ
นี่ไง ใช่
ทางผมก็เลยติดต่อโรงพิมพ์เองว่าพี่ครับเดี๋ยวพอดีป้าสั่งแบบมา <laughs> เดี๋ยวช่วยพิมพ์ให้หน่อยตอนนี้ติ๊กเกอร์เข้ามาส่งงานก็โดนเนี้ยป้าฉะมาอีกรอบหนึ่งว่าป้าเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวขอขายเองเสร็จแล้วเราก็ทำติ๊กเกอร์เนี้ยติดของแล้วเราก็ส่งให้ครีมไปขายกรุงเทพ
ว่า ครับ
จากเมื่อก่อนเราลงไปลงพวกโรงเรียนนะครับอาทิตย์ละสิบโหล
อืม
อาทิตย์ละสิบโหลแล้วต้องไปเปลี่ยนของ
ครับ
บอกว่าราคาแปดบาทเขาต่อเหลือเจ็ดบาท
ครับ
ขายอาทิตย์สิบโหลมาเหลือห้าโหลจนเราหยุดส่งแต่ตอนฉลากใหม่ตอนเราเอาไปเสนอปุ๊บเราบอกสิบสามบาท
ไปส่งปั๊บ โอ้โหเขาต่อราคาไหม
ไม่ต่อครับเพราะน้องลงเลย
อื
โอ้โหแพคเกจจิ้งแค่นั้นเอง
ม
ลงเลยครับช่วงเช้าสิบห้าโหล
อืม
น้อง พักเช้าของหมดแล้วเดี๋ยวพักเช้าเอาของมาเติมทันไหมทันครับพี่เอาของไปเติมครับ
โอ้
ขายได้สรุปวันเป็นร้อยโหลครับ
โอ้โหนี่เป็นบทเรียนจากเรื่องแพคเกจจิ้งโดยเฉพาะเลย
แพคเกจจิ้งครับ พวกงานบวชงานศพจัดใหญ่จัดไม่อั้น
ไม่อั้นใช่
ขอให้ของดีผมก็เห็นว่าจังหวัดเพชรบุรีมีคนนะครับตายทุกวันครับคือจริงๆทุกที่ทุก
ทุกทุกจังหวัดนะทุกจังหวัด
อ่าทุกที่
ที่ครับ
ตายทุกวัน
จากเมื่อก่อนเราลงไปลงพวกโรงเรียนนะครับบอกว่าราคาแปดบาทเขาต่อเหลือเจ็ดบาทแต่ตอนฉลากใหม่ตอนเราเอาไปเสนอปุ๊บเราบอกสิบสามบาท
ไปส่งปั๊บ โอ้โหเขาต่อราคาไหม
ไม่ต่อครับเพราะน้องลงเลย
อื
โอ้โหแพคเกจจิ้งแค่นั้นเอง
ม
ขายได้สรุปวันเป็นร้อยโหลครับทีมนั่นก็เป็นคนดูแลตลาดกรุงเทพทีมก็วิ่งติดต่อโรงเรียนกรุ๊ปพวกนี้ทำให้เรา
ครับ
ค่ะ
ได้ทำให้เรามาได้เงินสดเข้ามา
เยอะมาก
ครับจากที่เมื่อก่อนคือเราเอาไปฝากขายตามร้านคือเราต้องซื้อของเงินสดแต่ตอนเราเอาไปฝากขายคือเราโดนเครดิตแต่เครดิตเจ็ดวัน
อืม
สิบห้าวันอย่างบางที่สามเดือนเดี๋ยวขอเวลาทำบินอีกสิบวันพอดีครบร้อยวันขึ้นเมนเผาพอดีเลยครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยแบบคือมันก็อยู่ยากใช่ไหมครับถ้ามันเครดิตจากนั้นผมอยู่ที่เพชรบุรีผมก็พยายามนึกว่าใครเนี่ยที่ต้องใช้ของของเราครับ
ครับ ไข่
ครับผมก็เห็นว่าจังหวัดเพชรบุรีมีมีเนี่ยคนนะครับตายทุกวันครับคือจริงๆทุกที่ทุก
ทุกทุกจังหวัดนะทุกจังหวัด
อ่าทุกที่
ที่ครับ
ตายทุกวัน
ทุกที่จะมีคนตายทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเพชรบุรีดุตายทุกวัน
ครับ แล้วที่เพชรเนี่ยก็วัดเยอะครับ
ครับ
ค่ะ
งานหนึ่งตามต่างจังหวัดมาเนี่ยกี่คนครับพี่ตุ้ม
อ๋อ
สองร้อย สามร้อย คนโดยพื้นฐานแบบ
ใช่ ต่างจังหวัดยิ่งต่างจังหวัดใช่
ไม่มีคนเลยไม่มีคนเลยประมาณหลักสองร้อย
ใช่ครับต่างจังหวัด
ใช่ไหมครับแล้วสวดกี่วันครับเจ็ดวันครับ
หลายเจ็ดวันเหมือน
อ่า
แล้วเขาแล้วเขาเนี่ยต้องใช้ของไปแจกไหมครับ
อย่างต่ำ ครับต้องใช้
แล้วคนตามต่างจังหวัดเนี่ยพวกงานบวชกับงานศพจัดใหญ่จัดไม่
ใช้
ไม่ใช่ใช่
อั้น ขอให้ของดี
นั่นคือโอกาสของน้ำผลไม้
นั่นคือโอกาสของเราครับ
อย่าบอกว่าพี่ไปติดต่อ
อืม
ผมเดินเข้าหาหลวงพ่อสับเปลอทุกวัดในเพชรบุรีเลยครับ
ทั้งหลวงพ่อทั้งสัปเหร่อเอาทุกกะละอืม
ครับ ครับผมเดินเข้าไปคุยเดินเข้าจัดของไปเอาให้เขาช่วยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมใช้เวลาปีครึ่งจากทีมที่อยู่กรุงเทพกับผมที่อยู่เพชรบุรีประสานกันเนี่ยสามารถใช้ หนี้ได้หมดสิบเจ็ดล้านภายในปีครึ่งครับ
โอ้โห
ปีครึ่งเคลียร์หนี้สิบเจ็ดล้าน
ครับ
จากการเปลี่ยนแพคเกจจิ้งการเพิ่มตลาดเข้ามานี่ปั๊บพลิกตลาดเลย
ครับ ครับ
สิบเจ็ดล้านปีครึ่งก็เท่ากับรายได้กำไรปีหนึ่งประมาณสิบกว่าล้านสิบเอ็ดล้านประมาณนั้น
ครับ
คือเดือนละล้านนะพี่ตุ้มถ้าหา
ครับ
โอ้โ
ถ้าหากิน
แล้วทุกอย่าง
ห
ง่ายๆนะคะ
นี่คือเราทำเป็นเงินสดครับดังนั้นคือไอ้พวกเงินต้นทุนเงินกู้คือไม่มีแล้วครับที่
อืม
แล้วที่เราต้องไปแลกเช็คมาก่อนที่เราต้องไป
ก็จบไปเลยไม่ต้องละ
จดไปเลยครับเพราะ
เพราะเราเป็นธุรกิจเงินสดละ
ใช่ครับแล้วเราผลิตของมาปุ๊บของขายได้ทุกชิ้นอย่างเมื่อก่อนตอนที่ผมอยู่ม
พลังแห่งเงินสด
ห้าเนี่ยผมติดต่อของลงเซเว่นเองนะครับ
ครับ
ผมเนี่ยเคยเอาน้ำเข้าไปขายเซเว่น
อืม
ผมอยู่ม ห้าคิมอยู่ม สาม
ค่ะ
ลงไปภาคใต้ด้วยกันเจ็ดร้อยสาขา
ครับ
แต่ของที่เอาไปส่งปุ๊บเราโดนของตีคืนเพราะของมันมีอายุจำกัดครับแต่ถ้าเราศึกษาสินค้าเราให้ดีสินค้าเราควรอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่ควรอยู่ในร้านแบบนี้อืม
ให้อยู่ถูกที่ ถูกเวลาดังนั้นเราก็จะได้ลูกค้าที่ถูกคนครับ
โอ้มุมนี้ดีนะครับก็คือว่าถ้าไปอยู่หน้าโรงเรียนก็คือปุ๊บนั่นเลยอยู่งานศพก็คือว่าสั่งเท่าไหร่ของหมดเลยเป็นเงินสดด้วยพลังแห่งแพคเกจจิ้งพลังแห่งการค้าเงินสด
ครับ ของใช้ทั้งหมดครับ ครับ
พลังแห่งการหาตลาดใหม่ก็สามารถพลิกฟื้นหนี้สินภาวะของครอบครัวเนี่ยสิบเจ็ดล้านภายในปีครึ่งได้
ครับ ครับ
จากนั้นไอซ์ก็เข้ามาสู่ธุรกิจอาหาร
ครับ
อืมวันที่พ่อแม่ รู้ว่าหนี้สินจำนวนสิบเจ็ดล้านเนี่ย ชำระหมดแล้วจากฝีมือลูกของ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 เขาเองเนี่ยสองคนเนี่ย
ครับ ครับ
วินาทีนั้นน่ะแม่บอกอะไรกับไอซ์บอกว่าบ้านกลับมาแล้วโรงงานกลับมาแล้วเป็นของเรา
วันนั้นเกือบๆที่จะมีความสุขนะครับ
อืม
แค่เกือบครับเพราะว่าตอนที่เราไปประมูลที่คืนเนี่ย
ครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่ธนาคาร
ครับ
เขาคือเหมือนเหมือนเขาส่งคนเข้ามาประมูลแข่งกับเราครับ
อ๋อ
ทำให้ราคามัน
ขยับขึ้น
วิ่ง ขยับซึ่งอยู่ๆเราก็งงว่าแบบคุณจะมาเอาที่เราทำไมซึ่งจริงๆอ่ะที่มันเป็นที่วัดแต่ว่ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มันเข้าแบงก์
ครับ อืม
ดังนั้นที่มันไม่มีมูลค่า
ใช่เป็นที่ของ
ถึง ขนาดราคานี้
ครับ
ใช่ไหมครับคือทางเราก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเช็คก่อนได้ไหมวันนี้ใครเดี๋ยวขอพักก่อนได้ไหม
อืม
อยู่ๆคุณจะเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้เพราะวันนี้เราเตรียมมา
แค่นี้
แค่นี้ก็เจรจาคือผมแทบไปกราบจริง
บ้านผมนะ
ใช่แบบคือบ้านผมนะก็เลยบอกว่าเนี่ยเอางี้กันก็ให้พี่มาล้านหนึ่งจะได้จบ
โรงงานผมนะ อื
โอ้โห
ม ก็คือว่านอกเหนือจากที่เราต้องจ่ายไอ้หนี้สินที่ค้างแล้ว
เขาก็เรียกแต่ว่าผมว่าแบบคือเงินเรามีเท่านี้อะครับคือเราบิดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วว่าขอแทบกราบว่าพี่ผมขอก็ต่อรองกันได้ประมาณสามแสนครับ
อืม ครับ อืม
แล้วเขาออกมาครับคือคุณแม่ร้องไห้แบบขนาดวันสุดท้ายที่
อืม วันสุดท้ายที่เราจะเราควรจะดีใจ
คือแบบ ใช่ครับแต่คุณแม่บอกว่าคนไหนที่ทำไม่ดีกับเราก็ให้จำไว้จำไว้ว่าตอนเราดี
อืม อย่าทำอย่างนั้น
อย่าเนี่ยทำอย่างนี้กับคนอื่นครับ แล้วจากนั้นมันก็ดีขึ้นมันก็สบายใจขึ้นครับ
อืม
นอนหลับเต็มตื่นเพราะที่ผ่านมาเป็นสิบปี นอนหลับไม่เคยเต็มตื่นเลยครับ
ไม่รู้ว่าจะโดนยึดเมื่อไหร่
ใช่ครับไม่รู้ว่าจะมีใครมาหาเมื่อไหร่
อืม
อยู่ๆก็มีเจ้าหนี้เข้ามาเนี่ยแอร์เนี่ยติดป้ายต้องถอดเอาไปไอ้นี่เอาไปไอ้นี่เอาไป
อืม
นี่ยกอยู่ๆก็ยกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
จนวันสุดท้าย
ม ทุกอย่างก็เป็นของเราเอง
ใช่ครับครับ
ครับและจากวันนั้นเป็นต้นมาไอซ์ก็เริ่มต้นทำธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจร้านอาหารที่กลายเป็นที่ทำให้ไอซ์เป็นที่รู้จัก
ครับ
รู้จักทั่วประเทศค่ะ
มากมายเพราะด้วยกลยุทธ์การตลาดแบบนี้นะครับถ้าใครฟังเรื่องราวมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เนี่ย จะไม่แปลกเลยว่าด้วยวิธีคิดของเด็กคนหนึ่งตั้งแต่สมัยเรียนประถมมาถึงมัธยมจนถึงมหาลัยใช้หนี้ภายในหนึ่งปีครึ่งใช้หนี้ที่สิบเจ็ดล้านได้ ด้วยวิธีคิดด้วยสั่งสมประสบการณ์ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยพอเขามาทำร้านอาหารร้านอาหารของเขาก็ไม่ใช่ร้านอาหารธรรมดา
ใช่แล้วค่ะ พี่ไอซ์สู้ชีวิตมาเยอะ แต่เรื่องราวของ JM Cuisine จะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมกันในครั้งหน้านะคะ วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ